คณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้รวมตัวกันกว่า 23 องค์กรค่ะ จัดกิจกรรมเดินรณรงค์เพื่อสันติภาพ ก่อนที่จะมีการพูดคุยกันระหว่างคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้ และกลุ่ม Marapatani ในวันพรุ่งนี้ที่ประเทศมาเลเซีย นอกจากกิจกรรมเดินรณรงค์พวกเขายังร่วมกันออกแถลงการณ์ผลักดันให้ข้อเสนอเรื่องพื้นที่สาธารณะปลอดภัย เป็นหนึ่งในวาระการพูดคุยครั้งนี้ด้วย ติดตามกับนักข่าวพลเมืองเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ Civic Women ค่ะ
คณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้ได้ใช้โอกาสที่ฝ่ายไทยและฝ่าย Marapatani เปิดการพูดคุยสันติสุขอีกครั้งที่ประเทศมาเลเซีย เดินรณรงค์สันติภาพเพื่อสื่อสารให้ทั้งสองฝ่ายได้ฟังเสียงของผู้หญิงที่พร้อมจะสนับสนุนการพูดคุย เพราะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี อีกทั้งยังต้องการให้สองฝ่ายได้หยิบยกเรื่องพื้นที่สาธารณะปลอดภัยบรรจุเป็นวาระการพูดคุยด้วย
เราก็ต้องการจะบอกให้ คนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ทั้งสองฝ่ายนี้นะคะได้เห็นว่า พื้นที่สาธารณะนะคะก็เป็นจุดต่างๆที่ผู้หญิงเดินไปในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตลาดโรงเรียนนะคะเป็นถนนเป็นมัสยิดวัดเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะที่ผู้หญิงเราอยากจะให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะเพราะพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ของพลเรือนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบนะคะซึ่งเขาเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ทำกิจกรรมบนพื้นที่เหล่านี้นะคะแล้วเราก็อยากจะให้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้หยิบยกประเด็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยขึ้นสู่โต๊ะของการพูดคุย
โดยกิจกรรมเดินรณรงค์ในวันนี้จุดแรกคือที่โรงเรียนและวัด จุดที่ 2 คือถนนบริเวณสี่แยกโต้รุ่ง จุดที่ 3 คือตลาด และจุดที่ 4 คือมัสยิด หลังจากนั้นได้อ่านแถลงการณ์ที่มัสยิด ซึ่งสถานที่เหล่านี้ได้กลายเป็นพื้นที่ในเชิงสัญลักษณ์ของการเดินรณรงค์ของกลุ่มผู้หญิงในครั้งนี้
คือเดียนมองแบบนี้ค่ะว่า ความขัดแย้งทุกอันเนี่ยนะคะโดยเฉพาะความขัดแย้งซึ่งมาถึงความรุนแรงเนี่ยนะคะมันต้องมีรากเหง้าของปัญหานะคะ แล้วก็ไอ้รากเหง้าของปัญหานั้นเนี่ยต้องได้รับการแก้ไขนะคะหรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่งเป็นประเด็นที่อาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะคะเพื่อผลในระยะยาวใช่ไหมคะแต่เนี่ย เรื่องเขาเรียกว่าผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยใน ระยะต้นเนี่ยนะคะสิ่งแรกเลยเนี่ยคุณต้อง สนใจเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเนี่ยมาก่อนนะคะคือที่คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกๆที่จะต้องทำอันนี้มันเป็นผลนะคะที่เกิดจากความขัดแย้งซึ่งต้องแก้ไขเนี่ยนะในเบื้องต้นนะคะก่อนที่จะไป พูดจาในเรื่องอื่นๆนะคะ
ใช้วิธีการส่งเอกสารผ่านระบบบางระบบเข้าไปนะคะ อันนี้ก็แล้วก็ ทางโน้นก็ตอบกลับมาชัดเจนเหมือนกันว่าได้รับเอกสารแล้ว แล้วก็มีท่าทีที่ดีต่อเอกสารของเรา
กลุ่มผู้หญิงเชื่อว่ากระบวนการพูดคุยที่มาจากการมีส่วนร่วม โดยคู่พูดคุยต้องรับฟังและใส่ใจเสียงของประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงที่เป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง และต้องแบกรับผลกระทบเมื่อมีการสูญเสีย จะช่วยสร้างฐานที่มั่นคงในการทำให้กระบวนการพูดคุยเดินหน้าต่อไป นักข่าวพลเมือง เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ Civic Women รายงาน
นอกจากนี้ยังมีแถลงการณ์ของคณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้ที่มาจากการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นค่ะ มี 3 ข้อเสนอหลักๆ เสนอให้นำเรื่องพื้นที่สาธารณะปลอดภัย บรรจุไว้เป็นหนึ่งในวาระการพูดคุย คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวของคุณกับพื้นที่นักข่าวพลเมืองผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ